สวัสดีท่านผู้ชม ตอนนี้ที่กับช่อง Zodfrag gamer เช่นเคยนะครับ เราจะเทียบเกม Real Racing 3 อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราพาไปซิ่งเจ้ารถ Nissan Altima รุ่นปี 2010 นะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับเป็นรถแข่งนะครับที่ถูกปรับแต่งมาจาก Nissan Altima ธรรมดานะครับ ซึ่งเครื่องยนต์ที่ใช้จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด V8 ขนาด 5.6 ลิตรนะครับ แต่ในการแข่งเนี่ยก็ถูกลดลงมาเป็นเหลืออยู่แค่ 5.0 ลิตร กำลังสูงสุดที่ทำได้คือ 650 แรงม้านะครับ ซึ่งก็ เร็วแรงอยู่นะจริงๆ เพราะว่ามันเป็น รถซีดาน 10 ประตูนะครับ ถ้าของเดิมนะใช้เครื่องยนต์ V6 ประมาณนั้น โอเคแต่พอเดี๋ยวก็ไปซิ่งซากับเจ้า Nissan Altima คันนี้รู้สึกว่าจะ รูดปลาสแข่งกันเชียวนะครับ โอเค โอเคนะครับชมจริงนะไหมก่อนการขับ แล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวจะไป เริ่มดูกันดีกว่า กับโหมด Head to Head หนึ่งตัวนั้นเอง ผมขอไม่อยากปรับแต่งรถนะเพราะคง น่าจะปรับแต่งอะไรดีอ่ะ รถแข่งนะปรับแต่งลำบากอยู่แล้ว โอเค คนรถแข่งจริง โอเคได้อยู่ โอ้โหเสียงเครื่องก็หึ่มกันนะ V8 เสียงเครื่องก็หึ่มเหมือนกัน โอเค ตอนเบรกเนี่ยเสียงเครื่องก็หึ่มมากเลย โอเค สวย รู้สึกว่าขับง่ายเว้ย หรือว่ายังไงวะเนี่ย รู้สึกขับง่ายมากเหมือนกันนะจริง โอเคได้อยู่ได้อยู่ โอเคสวย ยังรู้สึกขับง่ายเหมือนกันจริง ไม่ค่อยรู้สึกถึงพละกำลังมาเท่าไหร่อ่ะ กำลังมันน่าจะมีแหละแต่ รู้สึกว่าจะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อมั้ง ถ้าเห็นจากเมื่อกี้นะ น่าจะขับเคลื่อนสี่ล้อ ก็เลยแบบอาจจะแบบคงง่ายนิดนึงนะ โอเคเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเราไปการแข่งขันที่2ตัวดีกว่านะครับ โอเคน้องส้มดีนะไม่นะก่อนการแข่งขันที่2ครับซึ่งเดี๋ยวขอ มิเซอร์ทำกันมาได้บ้างจริงๆแล้ว ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี เป็นได้แค่สี เอาสีนี้แหละ โอเค แล้วจะรู้ทำไมวะ ก็จะรู้อยู่แล้วนี่ว่าแข่งมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับจริง32 วิ โอเค น่าจะนานเท่าไหร่ คนนี้รู้อยู่แล้ว โอเคแป๊บนึงหลุดพลาด โอเคได้อยู่ ไปดูไปนะ ผิด โอเคสวย ได้อยู่ ไป โอเคผ่านเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเราไปกันไอ้3ต่อดีกว่านะครับโอเค รู้สึกว่าจะจบเร็วนะวันนี้ โอเคเราไม่น่าก่อนการอันที่3นะครับซึ่งเราจะไป เริ่มต้นกันดีกว่าเหมือนเช่นเคย สนามเดิมเลย หมดชิงถ้วยโอเค โห4รอบ ทำมานานไหมไม่น่าจะนาน จากความเร็วรถนะไม่น่าจะนานเท่าไหร่หรอกจริง พอรู้สึกได้อยู่ว่ามันไม่น่าจะนาน ให้เดาจะประมาณไม่เกิน7นาทีน่าจะมีจบ ถ้าอย่างเร็วสุดก็น่าจะ5นาทีอ่ะ นี่คืออย่างเร็วสุดนะผมให้เวลาไม่เกิน5นาทีประมาณนั้น ช้าสุดคงจะ10นาทีมั้งช้าสุดคง10นาทีได้ อาการก็น่าจะ7นาทีจบจริง โอเคได้อยู่ ข้างในเป็นไงบ้างวะ ข้างในก็แอบเรียบๆกันนะ โอเค ข้างในนี่แอบเรียบๆจริงๆ ไม่น่าจะ5นาที กลางๆว่ะแค่ประมาณ7 ถึง 10นาที ประมาณนั้น1 นาที 6 วิ ประมาณ กลางๆแหละ7นาทีถึง10นาทีประมาณนั้น เรียกว่าไม่ได้แย่มากนะคันนี้ ในสนามนี้นะ ผมเคยเล่นสนามนี้มาหลายรอบเหมือนกันจริง แล้วก็ได้ลองหลายๆครั้งแล้วแหละ ได้พอรู้มาว่ามันกี่นาทีประมาณไหน เบอร์96เพิ่งสังเกตเบอร์นะ ทำไมเป็น69วะ น่าจะดีอยู่นะ69 96จะได้ โอเคได้อยู่ โอ้นี่เร็วกว่าเดิมอีก โอเคได้อยู่ได้อยู่ เร็วกว่าเดิมมา10 วินาทีได้อยู่มั้ง ถนนมันโล่งอยู่ประเด็น รอบแรกมันถนนยังเต็มรถอยู่ไง ก็เลยออกมาได้แบบช้าๆมาก ตอนนี้ถนนเริ่มโล่งแล้วจริง เลยซิ่งซ่าได้อยู่แล้วแหละ โอเค โอเคเดี๋ยวเป็นทีโอ้โหสวย มันรู้สึก control ง่ายมากนะ น่าจะขับ4ล้อแหละจริงๆ รู้สึก control ง่ายมากเลย โอเคได้อยู่ สวย อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง ไม่น่าชมเลย ชมทีไรชอบเป็นทุกทีจริงๆโอเคได้อยู่ อันนี้หลุดโค้งไปไกลเลย โอ้เรานี้ช้ากว่าเดิมอีก โอเคไม่เป็นไรรอบสุดท้ายแล้วไปอย่าไปลุกไปเลยลูกพ่อ โอเคได้อยู่ โอเคสวย ชนเรียบร้อย ไป รีบเหยียบ รู้สึกขับสนุกกันนะกันจริง ขับสนุกดูเหมือนกัน โอ้โห หลุดโค้งไปไกลเลยเมื่อกี้ ต้องเร็วกว่านี้มันชนเมื่อกี้ โอเคสวย โอเคเบรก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  เบรกไปได้ก็หักพวงมาลัยแหละจบ โอเคจบกันไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้ โอ้โห โอเคจบ โอ้โหสภาพรถ โอเคเราไปจบคลิปกันดีกว่านะครับเฮ้ย แอบเร็ว5 ที 16 วิเองไม่ถือว่าแอบเร็วมากนะ แต่ก็โอเคอยู่ โอเคนะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็จบสำหรับการซิ่งเจ้ารถ Nissan Altima ปี 2016 ครับซึ่งเดี๋ยวผมขอแก้คันนี้นะคือคันนี้มันไม่ใช่ขับ4ครับ ผมอ่านมาจากเมื่อกี้มันขับ2ล้อ แต่ความรู้สึกคือมันขับ4นะมันแบบ control ง่ายจริงๆ โอเคแล้วเพิ่มเติมอีกนะสำหรับเกม Real Racing 3นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะครับขับ4เอ้ยขับ2นะไม่ได้ขับ4โอเค